เอาขออีกทีสิคะ
ได้
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงค่ะ
โอเค
อะไรค่ะ
ร้องเพลงดื่มนมอ่ะ
ได้
เริ่มเลยค่ะ เอาสิคะลูก
ก็ได้
เอาสิคะเริ่มค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
เร็วๆดี
เอาเลยค่ะ
ดื่มนมนั้นดีรักษาช่วยให้การแล้วขอเราเติบโตหนูชอบดื่มนมทุกวันเพื่อให้ตัวฉันทั้งสวยทั้งโก้ใครอยากจะเป็นคนเก่งขอเชิญมาเป็นดื่มนมแก้วโตคุณโคโก้และใครๆก็ชมแค่หวังตาตรงหัวนมแก้วโต เด็กผู้หญิงขอบคุณเด็กผู้ชายขอบคุณค่ะ
เปียโนขอบคุณค่ะลูกลูกเปียโนขอบคุณค่ะสิคะ สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่ง
ขอบคุณค่ะ